สวัสดีครับพี่น้องครับ
เปิดทอนแฟลชแล้วมันพอข่อย
เจอกันรอบดึก คลิปข้างข้าวปอมแปมมาลงอยู่คลิปนี้เข้ามากก่อนละตอนนี้เรานั่งเล่นกันระหว่างเรากินหมูกระทะเสร็จแล้วก็นั่งย่อยนะครับผมโอ้ย่อย
นางย่อยนางย่อย
ย่อยย่อย
ย่อย
โอ้
เดี๋ยวอยากจะถามว่ามาทำไมก่อน เที่ยงคืน
นี่เราเจอกันแบบมีสมาชิกใหม่มานะฮะ
ป้าดพี่น้องเลิกเดึก
เพิ่งมา
คิดถึงคิด
มากวนหมู่
คิดฮอดอ้ายเพิ่นนะว่า
ก็จะสองทุ่มไหม
ฟอดนอนบ่หลับเลยฟอดคิดฮอดอ้ายแฮง
เราก็จะมาตั้งแต่สองทุ่ม
อ่า
ก็เลย
สองทุ่ม
ฟ้าวออกมาข้าวก็บ่กินฟ้าวมากิน นั่งกินข้าวไปนำเบิ่งหน้าอ้ายไปนำค่อยสิแซ่บ
โอ้โห
กรุงเทพภูผาม่าน โอ้เอิ้นเนี่ยก่อน
โอ้ย
ขอนแก่นภูผา
กรุงเทพพู้นติ
ไปสอนชัยภูมิ
เขาทักถามว่าฮอดไสก็ชัยภูมิติ
ชัยภูมิ
โอ้ ไปหยังก็ฮอดชัยภูมิพู้น
เอาเอาเอา
วันนี้เราก็มีสมาชิกใหม่นะครับ พี่น้องอาจสิงงว่า แล้วหมู่เจ้ามาอยู่กันจั่งใดเฮ็ดจั่งใดสินอนจั่งใดนี่เด้หม้องนอนเรา
พี่น้องคะหมองแคมผมหนูใหญ่แห้ง
เนี่ยๆๆๆๆหม้องนอนเรา
ไอ้เบิ่งแหน่
ปึ๊บปั๊บเนี่ยทายแล้วกันนะครับว่าใครจะนอนที่ไหนนะครับผม
ไฟร้อนนี่ก็ดับ
ไม่ปิดไว้
ปิดไว้ละ
ไปเอามาเองบ่ครับ
มาเองหมดเลย
นี่ครับ น้องปอมแปมก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อาสมของน้องปอมแปม <laughs> อาสม
อืม
ว่าเป็นหลวงพ่อ
อ๋อมันคือจะเต็มกลมดีแท้อ๋อมันคือกันดีว่ะ
โบอันนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อย
คือกัน
บ่
แอบแบลเนาะลื่นเขาดำหาซิบก็สิ
กดกด
คุยเนาะ
เว้ยสิบบาทก็เอาคันได้กินคน
ซ้ำนี่ก็เกทับเขาเนาะ โพดโพซะ
วันนี้นึกว่าป้อมปราการ
อันนี้ไอ้ว่าหันนอนจึงเทิงบ่หลับอ้ายก็สิมันต่าวอยู่นี่แหละ <laughs> คิดว่า
มีสันบนสันล่าง
เอาผ้าห่มลงมานี่แหล้วหลับดีคือกันล่ะอยู่นี่ก็ได้
เรื่องสั้นบนเป็นเป็น
เอาอยู่บ่เดี๋ยวเรา
ข้างบนคืออะไร
บ่ต้องขึ้นไปนอนดอกเทิงรถมานอนโซกันอยู่นี่ไม่มี
ผู้ใดนอนข้างเทิง แมน
ไม่มีนอนได้
อ้าวเหรอ
เออพอยี่มาเลี้ยวก็มานอนนี่
ไอ้นอนข้างรถบ่
เออ
เด็กเหยียดแขนเหยียดขาเลย
นี่แหม
เรื่องกูเหยียดได้ด้วยล่ะ
เฮ้ยมันสิบ่พอเลย
เอา
สันบนสันล่างเนาะ
ชื่อว่ามื้อนี้เรามาเล่นเนาะเรามานั่งโซกัน
อ่ามาชิว
หลายหลายเรื่องหลายราวที่เราเว้าไปนี่ แล้วก็หลายคนที่ที่เราเว้าพื้น
บ่ทันได้ฟังอยู่
ๆค่ะสำหรับคนที่บ่ได้อยู่ในวงนี้นะคะ
บ่ทันได้ฟังน้ำหมู่อยู่ห่วยครับ
ฮะ เอาฟัง
รีรันใหม่อยู่ได้บ่
ฟังจั่งใดเรื่องเจ้าของสิไปฟังเรื่องเจ้าของ
เอ้า
อันพี่มาเดียวกับบ่ยอมกินข้าวกินปลา
เออ
เพราะว่าถ้ากินความฟอด
อืม
อื ม
โอ้ย อิจฉาเด้เนาะ อิจฉาผู้เพิ่นได้กินข้าวนำกันเด้
เอาน้ำก็บ่กิน
กูบอกเลยกูไม่ชอบหมูกระทะไง
เออ ไม่ชอบหมูกระทะนี่
มักไหลได้ต้มไก่บ้านแล้วพี่มาเดียว
เดี๋ยวจักมื้อเด้อไปไปบ้านเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมากินอาหารป่า
พี่เลยบ่กินบ่มักหมูกระทะ
อยู่บ้านไหมกำลังหลายอยู่เด้กำลังพอกินนี่ล่ะ
เว้ยเราหาเนื้อมาลาบเถอะมื้ออื่นเนาะ
เด้อมื้อใด ลาบอยู่ไส
ลาบใส่อุ้ยมีครัวอยู่นี่
อยู่นี่
เพิ่นให้ใส่ให้ใส่
โอ้ย
เออ
ในครัวเพิ่นให้ใส่อยู่
อืม
บ่
ฮะ
โอ้ย
ซอยจุเอาไปมาเดียวเฮ็ด
แถวนี้มีบ่ล่ะ
เดี๋ยวพี่ ไปซื้อไก่มา
บุ
โอ้ตัวทีต้มกิน
บ่ครับ
พัดกินผู้เดียวไหม
เอ้างานห่างจากนี่จักโล
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
ป๊า ไกลอยู่เดะ
อิหยัง
เจ็ดสิบเจ็ดโลนี่
ชั่วโมงครึ่ง
แต่ก็บ่ถึงขั้นแบบว่าคันคันแม่นอยู่กรุงเทพนี่ห้าสิบโลนี่ก็ โอ้
ยี่สิบโลก็ไกลกรุงเทพอะ
แม่นไกลแล้วนี่ ต้องวางแผนล่วงหน้าบักอย่างคักเลยล่ะ
เขาส่ง location มาให้แล้ว อยู่ หมู่อยู่งาน
เขาเจ้าอยู่
เจ็ด พุ่นติ
อยู่ที่เจ็ดกิโล
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงกว่ากว่า
ว่างหันพวกหนูก็เว้าเรื่องลี้ลับไปค่ะ แต่ว่า
ครับ
พี่น้องบ่ได้ฟังนำดอกค่ะ มันจบไปแล้ว
โอ๊ย อย่าฟังเถอะพี่น้อง
มา มาฟังเรื่องลับลี้บัดทีนี้
บ่เป็นตาฟังดอก
เว้ามา
เรื่องลับลี้แชตหลุดค่ะ
เอ้า
พี่นาโน อั่น คุยกับบ่าว อั่น คอนวอยค่ะ
แน่ จุดประเด็นแล้วบัดนี้ แน่
คือเอาเรื่องจริงมาเว้าเนาะบัดนี้
บัดนี้ชาวชาวเน็ตก็จะไปค้นเนี่ยทีนี้ชาวเน็ต
มันมักนักดนตรี
เนี่ย
ถ้าทุกคนแชตนักดนตรีก็หลุดค่ะ
อ้าว
มันมาบอกออแกน
นี
ออกเนี่ย
เออ
่
อันนี้เรื่องจริงบ่เนี่ยเว้าเล่นเด้
อะไรเนี่ย
โอ้ คืออยากมาแฉเราบัดนี้
เนาะ
มา
ตอนแรกว่าเรื่อง
เมื่อกี้นี้
แชร์กัน
จริงเลย
เมื่อกี้คือถือกันอยู่
คอยเว้าว่าเศร้าดาวไปแต่เห็นว่า
ไปพอเขาอันกำลังยางกันไปอาบน้ำคนเอาแกนเอาแกนมันขึ้นรถตู้ไป
อืม อืม
เป็นตู้เป็นตา
มื้อเช้านางเห็นกับตาฉันไปลูบคางเขาจั่งซี้
เว้ย
อืม
ฉันไปลูบคางมัน
พูดอะไรอ่ะ
นั่นนั่นเป็นยังก็ต้องไปรูปข้างพี่ฟอร์ด
ลูบคางออร์แกน
อ้าว เป็นการอัดแบบแสดงตัวอย่าง
เออแสดงตัวอย่างให้เพิ่น
มา
เออ เขาก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะตัวอย่าง
ส่วนผู้ชายมาแคมป์นำ ผู้ชายแล้วว่าสิให้ผมนั่งไสพะนะ
อืม
แต่ใครบอกมานำป๋อมแป๋มเนาะ
โอ้ยรถพี่บอมแปมเต็มค่ะ
ก็คือบอกว่า นั่งตักพี่คือบอกว่าจั่งซี้
อ
มันนั่งบ่ได้ดอกเขาผู้ใหญ่โพด
ืม
โอ้โอ้โอ้
อืม
ทำไมฟอสเก่งจังเลย
ตั้งแต่พี่ฟอร์ดมารู้รู้รู้ทุกคนมีชีวิตชีวา
เนาะ เป็นซื่นๆขึ้น
พี่นาโนก็ยังบอกว่าเต็นท์เนี่ยจะพอฉันนอนไหม แล้วแล้วรู้สึกเป็นห่วงเต็นท์แล้วก็กังวลมาก
เออ
เออจะใครจองอันหนังสือให้ซะเนาะ
ว่าสิพอ
ต่างกันห้าสิบบาทหนึ่งไหม อันนี้ไหม
เต้นอย่าสั่นเด้อมื้อแลง
อ้าว มัน มันต่าง
สิสั่นกับไผ
มันใหญ่ตื้นลื่นกันหม้องใด
ใหญ่เลยข้างใน
ละเมอ
อันนั้นพี่นอนปิกนิกหนึ่งอันนี้สองอัน
ว่า
นั่นแหละโกนเนาะโกนดังเกิน
เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเราสิพาไปเบิ่ง
เออ
อันนี้คือ อ่า บอกรายละเอียดเราแหน่ อั่นห่าเทื่อพี่น้องเราที่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นอยากมา
บ่ได้นอนหลับนะ
พี่น้องอยากมาด้วยค่ะ
ป๋อมแป๋ม อันนี้สถานที่คือ คืออะไรนะครับ
รีวิวค่ะภูผาม่าน
ชื่อหยังชื่อหยังเกาะ
ภูผาม่าน
หุ่มดาวแคมป์
ดาวแคมป์
หุ่มดาวแคมป์
โฮมดาวแคมป์
โฮมดาวแคมป์ อยู่ที่ภูผาม่าน
กว้าง
ดาว
มีค้างคาวบินออกนี่โอ้ยบ่แม่นจักตัว
แม่นมีค้างคาวพร้อม
ล้านตูค่ะ
ป๋
นับ
มือเรา
อมแป๋มก็
นับ
ไม่กินเขาได้กินเขา
เว้าโพด
ก็ตอนไหน
นับตั้งแต่มันบินออกตัวแรก
ป๋อมแป๋มก็เว้าเกิน เว้าเกินไปเนาะล้านโตพะนะ
อู้อู้อู้เห็นอยู่บ่
อ้ายนับได้สองแสนหนึ่ง
เห็นบ่
อืม
เป็นอะไร
เนี่ยมึง
ดาว
โอ้
โอ้ดาว อืมน้องฟอสก็
อื
อื
มผู้ชายหยอกผู้ชายรัก
ม
โอ้ย
น่ารักจังเลย ปกติเขาเนาะน้องสันเนาะ
ยิ้มมาแข่งยิ้มมาเดียว
เอารีวิวมาเนี่ย อันนี้คือห่มดาวแคมป์
โฮมดาวแคมป์ค่ะ
ภูผาม่านขอนแก่น
เปิดเปิดเปิดของน้องฟอนให้คน
นะครับ
หัวละร้อย
เบิ่ง
คือคิดเป็นรายหนึ่งรายบุคคล
เปิดเต็นท์เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนป้อมแปมเนี่ยน้องจะเปิดให้ดูนี่
คนละร้อยบาทนะครับ ไม่ได้บ่ได้บ่ได้
อันนี้คือ original คือยังไม่ได้เอาของไปใส่
อันนี้น้องขนาดน้องฟอสยังไม่เข้าไม่เข้าไปเลยนะครับ ผมนี่คืออันนี้เต้นจักบาทน้องปอมแปมจัก
อันนี้ยัง
สองร้อย
บาทนะครับ อ๋อสองร้อยค่าเช่าเต็นท์นะครับ
เครื่องนอนเท่าไหร่คะพี่
เห็นว่าหูเด้อี่
น ครับทุกคน
อ๋อ
อาบินไหมเครื่องนอนเหรอที่นี่
อ๋อ อันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับเนี่ย
เหลือปูที่นอนปิกนิกนะคะ
ยังไม่ทำอะไรเลยครับ
ยังไม่ทำอะไรเลยครับเนี่ยครับ
มีเต็นท์ผ้าร่วงแล้วก็ผ้าห่มแล้วก็หมอน
ครับ
อยากนอนแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้เพราะว่า
เอา ถ้าใครสิมาหอดแขกโอ้
เขาก็ตื่นมาจาก
เอออันนี้พี่ฟอสจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผม ส่วนนี้เป็นเต็นท์พี่นาโนนะครับ ผม
บรรยากาศดีมากเลย
อากาศดีไหมพี่ฟอสรีวิวตอนนี้อากาศเป็นไงครับ
อากาศดีมากครับผม
อากาศดีมาก ถ้า
ก็คือมาได้เลยครับทุกคน
เย็น เย็น
แบบว่าจะหันมา
จ้อยจ่อยพี่น้องนี่เมืองร่มเอื่อยๆนะครับลมเอื่อยๆเย็นๆนะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับ คือค่าบ
อยากจะบอกว่า
ค่าบริการก็บ่แพง
นี่ล่ะคันบ่มีงานไกลเขาก็พอได้แคมปิงกัน
เคย
แม่น
เนาะส่วนอย่างไงเด้อครับ
ส่วนนี้เลยค่ะ
ถึงกับชวนเธอตั้งหมู่บ้านอะไรเหรอ
อ่า อุปกรณ์ก็ให้มีให้เช่าเบิดแม่นบ่
แม่น
ถ้ามันเป็นหน้าร้อนก็สิมีพวกพัดลมพวกหยังให้
พัดลมตัวละหกสิบบาทป้อม
ที่นอนนี่
ป้อมแปมของแคมปิ้งป้อมแปมมามื้อใด
นอนบ่ตื่น ตื่นขึ้นมาอ้าว
ซื้อของแคมปิงแล้วพี่น้อง
บ่เดะเราคือ
นั่งอันหนึ่ง
หลังจากเนี้ยเราต้องเริ่มถ่ายคลิปได้แล้ว
อืม
ไม่อยาก
เพราะว่าเราขี้คร้านมาสามมื้อแล้วสี่มื้อแล้ว
เอาเอา
แต่ไทยมาเยอะเท่าไหร่
บอกหน่อยจุดจุดเสียบปลั๊กไฟเยอะไหม
ดีมาก
เยอะค่ะนี่ค่ะ
เยอะมาก
คนเดียวเลย
เออ
เสา
เยอะมากหลายแรงอีหลีพี่น้องครับ อันส่วนทางพู้นสิเป็นอันซุมพวกแก๊งมอไซค์เขาเจ้านะครับ biker biker นะครับกำลังกางเต็นท์นอนอยู่พู้นดังไฟก็มีตอนพู้นอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่ของพวกพี่ๆเขานะครับ เต็นท์สีดำ
ไปเที่ยวที่ไหนผู้เดียวไปบ่
อ่าสายแคมป์ที่แบบมืออาชีพหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีวัยรุ่น
ไปนั่งผู้เดียว
มันแบบ
ผู้หญิงนะครับเป็นประมาณเกือบเป็น
มันยากได้เถอะแบบถามหมู่
เกือบ10 คนนะครับเนี่ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่มากเลยนะครับ
แบบอยากไปแห้งอะนะ
เนี่ยกลุ่มนี้ฝั่งทางพู้นก็จะเป็นเต็นท์อีกนะครับ วันนี้สรุปแล้วเยอะมากนะครับ เต็นท์นะครับเนี่ยเยอะมากนะลานกางเต็นท์รับได้หลายนะครับ สามารถเอารถเข้าจอดข้างเต็นท์ได้เลยนะครับนี่ครับ ฝั่งทางนู้นก็มีอีกนะครับ จะแต่ว่าเขาเจ้าแบบจะค่อนข้างมืออาชีพเนาะ สายแคมป์มืออาชีพนะครับ มีพวก tarp มีไฟชีตพวกนี้เราสิถือว่าเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับมีแบบนี้ถือว่ามืออาชีพนะครับผมสำหรับพวกเราเป็นมือสมัครเล่นเนาะ
ก็ต้องแบบว่าทำแล้วนะตอนหรือเปล่า
บ่แม่นแบบสาย แคมป์โดยตรงเนาะครับผม
ถ้าเป็นอย่างเราไปเรา
แต่มีรถนอนก็ไม่ใช่สายแคมป์โดยตรงนะครับ <laughs> อันนี้รถเฮ็ดงานนะครับ รถเฮ็ดงาน มีรถเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง
หน้าตาดีไง
เที่ยวบ้างเป็นบางครั้งเวลามีโอกาสเนาะ
ไม่ได้รับการดูแลก็ได้
เอาอย่าลืมนะครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ที่ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ไสเกาะ
ได้ที่ตน
พี่พี่พี่นาโนพรุ่งนี้พ้อพ้อกันอยู่ที่ไหนเกาะ
อุ้ยหนาว
อยู่ที่
งานเหรอ
ขอนแก่น
หนองเรือค่ะ
อ๋อ น้องเรือขอนแก่นแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะหนองเรือขอนแก่น
โอเคครับ
นี่
คันเขามีตะกอติด
บ้านพระเอกคำแค้นเลย
จะเอาให้ดูอะ
ที่เบบายญาอยู่
เอาอะไรให้ดูอะ
แม่
เปิดความลับ
ไปเที่ยวคนเดียวเหรอเนาะ
อื้อฮือปวดโพบักโมบักแตง
บ้านแม่ยาด้วยนะเอื้อ
ป๊าดโถป๊าดมึงความลับพี่ฟอสครับ
ไปผู้เดียวหรอกไปเที่ยวว่าเป็นหรอกไปผู้เดียวเพราะว่าบ่มีหมู่เว้าแหม
พี่ฟอสเปิดเผยความลับ
มันรถจอดอยู่คนเดียว
ป๊าด
ก็เลย
อยู่ไหนน่ะ อยู่ไหนน่ะ
อยู่น่านครับ สปัน
อ๋อสปัน
อุ้ยมองอยากไปเลย
เหรอ
เอารถอะไรไปอะ
เอารถจากของนี่แหละครับ
ไปกับใคร
ไปผู้เดียวครับ
ที่แปลกเป็นเนาะ
ฮอดเอ้ยมึงอย่าไปถามสอเขาคักปานนั้น
เพราะยีฟอดก็คอยเป็นหมู่กัน
เขาสิหลุด
คือจีคือจีบุญไหวไหม
เอา เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับ
คือแบบว่านัดกันพูดกับ
อายุเท่ากันไม่ใช่เหรอปอมแปม
สวัสดีครับ
เขาเขา